มาครับบรรยากาศฝนตกตอนเย็นครับกับมื้อมื้ออะไรวะมื้อเย็นแล้วแหละตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะกับก๋วยเตี๋ยวนะครับเรามีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับแล้วก็มีน้ำซุปต้มแซ่บที่พ่อทำเหลือๆอยู่ครับแล้วเอามาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะมา ชิมก่อน ว้า โคตรแจ่มอ่ะ อื้อหือ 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 อืม โหระพาครับ แม่เอามาให้ครับ อืม ใส่งี้เลยพี่น้อง อื้อหือ โอ้ โอ้ อืมน้ำตาไหลเลย อ่าเกลี้ยง สุดยอดครับกับมื้อเย็น แจ๋ว